ศาสนาคือสิ่งควบคุมและประสานความสัมพันธ์ของมนุษย์ให้อยู่ร่วมกันได้อย่างปกติสุข เพื่อให้มีหลักการ ค่านิยม วัฒนธรรม และวิถีทางในการดำรงชีวิตให้สังคมเป็นหนึ่งเดียว โดยยึดหลักจริยธรรม คุณธรรม และศีลธรรม ที่เป็นบรรทัดฐานร่วมกันของแต่ละคนในแต่ละศาสนา นับตั้งแต่อดีตมาแล้วที่อิทธิพลของศาสนาได้เข้ามาครอบงำมนุษย์ตั้งแต่เกิด ทั้งความเชื่อของพ่อแม่และวัฒนธรรมทางสังคม จึงอาจเรียกได้ว่ามนุษย์แต่ละคนเกิดมาพร้อมกับการมีศาสนาติดตัว โลกปัจจุบันที่ใครๆต่างเรียกว่ายุคแห่งสังคมข้อมูลข่าวสาร ด้วยความทันสมัยของเทคโนโลยี จนทำให้ความคิดจากคนหนึ่งคนสามารถเคลื่อนย้ายไปสู่คนหลายคนได้ภายในพริบตา คนรุ่นใหม่ในปัจจุบันมีพื้นที่ในโลกเสมือนจริง ความคิด ความเชื่อ และค่านิยมบางอย่าง ได้มาจากการค้นหาในสังคมออนไลน์ ที่รวมถึงหลักคำสอนทางศาสนา และแนวทางในการดำเนินชีวิต ก็สามารถค้นหาได้ที่นี่ ทำให้อดตั้งคำถามไม่ได้ว่า นี่หรือคือที่พึ่งของคนยุคปัจจุบัน
รู้สึกว่าศาสนาเริ่มเสื่อมลงเสื่อม
เหรอฮะ
แบบหมดความศรัทธาในพระพุทธศาสนาพึ่งตัวเองดีกว่า
นะ
มากกว่าที่จะไปพึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือความเชื่อ
ผมว่าที่พึ่งอย่างอื่นนอกจากพระนะครับผมว่าไม่น่าจะมีนะครับแต่การที่เรามี social network ผมคิดว่าทำให้เรารู้ความจริงแล้วก็รู้ข่าวสารมากขึ้นแต่เราต้องเช็คว่าข่าวสารความจริงผ่าน social network นั้นมันเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน
อืม
ศรัทธาเหมือนเดิมนะคะพี่
อืมอืม
แต่มันเป็นเฉพาะคนนะคะ บางคนก็ดีบางคนก็ชั่วก็ตัดสินใจเอาเอง
ที่จะ
ยึดอะไรไปสู่ความฝันนั่นหรอ
ใช่ใช่
ความเชื่อมั่นในตัวเองดีกว่าค่ะ มุ่งเข้าไปค่ะการเรียนก็มุ่งเข้าไปตั้งใจเรียนเข้าไปค่ะ ความฝันอีกไม่นานเดี๋ยวก็คงจะถึงอะค่ะ
เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว กับนิยามเดิมที่บอกว่า ศาสนาคือหลักยึดเหนี่ยวทางจิตใจ และเป็นแนวทางให้คนปฏิบัติเพื่อดำเนินชีวิตยังใช้ได้อยู่จริงหรือไม่ ความเชื่อแบบเดิมที่ได้ตามพ่อแม่และบริบททางสังคม ยังคงมีบทบาทต่อคนยุคปัจจุบันแค่ไหน คงเป็นคำถามร่วมสมัยที่หลายคนอยากได้คำตอบ
ก็ไม่ผิดแผกไปจาก ปัจจุบันเท่าไหร่นะครับ มันก็มีทั้ง เนื้อหาของ ศาสนาที่เป็นแก่นแท้จริงนะครับ ก็คือกรอบของ การทำความดีละเว้นความชั่ว เพราะฉะนั้นถ้ามนุษย์เราเลือกได้เราก็น่าจะเปลี่ยนผ่าน อย่างงดงามเข้าสู่อีกยุคหนึ่ง เพราะว่าลำพังแต่เรา คนอื่นช่างหัวมันเถอะเว้ยมันอย่างนั้นไม่ได้ เพราะเราอยู่เกาะเกี่ยวกับสังคมตลอด เราอยู่กับคนอื่น เราอยู่ด้วยคนอื่น เราอยู่คนเดียวไม่ได้ เราอยู่ในสังคม เพราะฉะนั้น ถ้าตระหนักพร้อมกันทั้งสังคม แล้วก็ ทำตัวแค่หัวใจศาสนาแค่ว่าละเว้นความชั่ว พึงกระทำความดีตั้งอยู่ตนอยู่ ในความไม่ประมาทดำเนินชีวิตให้เต็มที่ด้วยความไม่ประมาท แค่นี้ก็น่าจะดีนะครับ เพื่อเราก็ จะ อยู่ด้วยความงดงามอยู่ด้วย สันติอันแท้จริงนะครับ
คำถามมีอยู่ว่า แล้วปัจจุบันคนรุ่นใหม่คิดอย่างไรกับคำสอนทางศาสนา พวกเขายังศรัทธาต่อแนวทางที่ได้วางไว้หรือไม่ และพวกเขาถือธงอะไรในการดำรงชีวิต เป้าหมายสูงสุดของการเกิดมาคืออะไร อย่างไหนถึงจะเรียกว่าเป็นแก่นของชีวิตที่แท้จริง